สวัสดีครับ ผม เสี่ยเนตรหนองยารักนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับ การไปทัศนศึกษานะครับ การไปทัศนศึกษานี่มันมันไม่ได้สำคัญ ผมอยากถามว่าอยากให้ยกเลิกไหม อยากให้ยกเลิกครับ ยกเลิกนะครับ เพราะว่าที่การที่คุณพาเด็กๆไปเนี่ย มันผมเห็นข่าวมาก็หลายปีหลายครั้งเกิดขึ้นแทบจะทุกปีนะครับ แล้วเด็กเสียชีวิตมั่ง รถตกเหวมั่งรถยางระเบิดมั่งรถนี่รอบล่าสุดนี้ก็รถไฟไหม้ ผมเห็นแล้วก็โอ้โหหดหู่ใจนะครับ ผมเข้าใจครับว่าคุณมีงบประมาณเขาเรียกว่างบประมาณของหลวงให้คุณ ไปทัศนศึกษา แต่ว่าการทัศนศึกษานะครับ มันก็เป็นแค่การพาเด็กไปเหมือนพาเด็กไปเที่ยวครับ มันไม่ได้จริง ๆ แล้วมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการศึกษาเลย ถ้าเราจะพาให้เด็กเขา ศึกษาหรืออะไรเนี่ย เราก็อยู่โรงเรียนก็ทำได้นะครับ เรื่องแบบนี้ผมไม่อยากให้มีเลยครับ ผมเห็นแล้วหดหู่ใจ ผม เห็นแล้วสงสารเด็กมากนะครับ ท่าน ท่านเอาความสุขของคุณพูดง่ายท่านเอาความสุขของท่านน่ะ มาเหมือนกับเด็กต้องมา เด็กก็สนุก เด็กสนุก ผมเข้าใจว่าเด็กสนุกทีนี้ใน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 กรณีเนี้ย ถามว่า ถ้าเกิดอุบัติเหตุรถ บัสไฟไหม้หรือเป็นอะไร ออกฉุกเฉินพาเด็กไปเรียนไปฝึกผมว่า คนจำนวนเยอะๆอยู่ด้วยกันนะครับ เวลาทำมัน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 ทำไม่ได้หรอกครับ มันเกิดความกลัวแล้วมันก็จะวุ่นวายกันไปหมดเด็กก็จะวิ่งกันแบบ มันจะวุ่นวายนะครับ มันก็ช่วยกันไม่ได้หรอกบางทีนะห้องหนึ่งนะครับ มีเด็กสักประมาณ ยี่สิบห้าคนอ่ะยี่สิบห้าคนครูครูแต่ละห้องมีสองคนเนี่ย บางที พอเกิดเหตุขึ้นจริงๆนะครับ มันคิดอะไรไม่ออกหรอกครับ คุณจะพาเด็กไปสอนไปบอกว่าวิธีการหนีเอาตัวรอดอย่างงู้นอย่างนี้ เด็กนะครับ เด็กอายุแค่ประมาณนะจากตั้งแต่ ตีไปเลยสักประมาณเจ็ดขวบเนี่ยเจ็ดขวบถึงสิบสองสิบสามปีเนี่ย วุฒิภาวะเขายังไม่ยังไม่ได้รู้อะไรมากมายหรอกครับเขารู้แต่ครูสอนแต่ว่าพอถึงเข้าจริง ๆ นะครับ จนความแบบความกลัวของคนนะครับ ไม่มีใครที่จะ สามารถจะ แก้ไขสถานการณ์ตรงนั้นได้ ผมว่าถ้ายกเลิกได้ก็ยกเลิกไปเถอะครับ ทุกคนเห็นว่าไงครับ อยากควรยกเลิกไหมครับ ผมสงสารครับ สงสารเด็กแล้วก็สงสารผู้ปกครองนะครับ ความเสียใจ เด็ก แล้วครอบครัวก็ต้องมาเสียเด็ก พอถึงเวลา ก็มีหน่วยงานครับมีหน่วยงานมาเยียวยามีรับผิดชอบเยียวยาอย่างนู้นอย่างนี้ ถามว่าผู้ปกครองแต่ละคนเขาพอใจไหมเขาไม่พอใจครับ ต่อให้คุณเอาเงินกองสักสิบล้านยี่สิบล้านมากองให้เขาเขาก็ไม่พอใจครับเพราะว่าเขาสูญเสียลูกของเขา ลูกอันเป็นสุดที่รักของเขานะครับ คุณหรือใคร ก็ต้องรักครอบครัวครับ มันไม่เกิดขึ้นกับครอบครัวพวกคุณพวกคุณก็ไม่รู้พวกคุณก็ได้แค่แค่มานั่งพูดว่า เราต้องช่วยกันทำสถานการณ์ให้ดีขึ้นเราต้องแก้ไขฝึกเด็กให้รู้จักเอาหนีเอาตัวรอดผมว่ายกเลิกไปเลยครับยกเลิกไปเลยดีกว่าครับทัศนศึกษาเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรหรอกครับจริงๆครับผมก็อยากจะ พูดให้ อยากขอนะครับขอร้องนะครับขอร้องให้ยกเลิกถ้าท่านยก ถ้าท่านยกเลิกไปก็ดีนะครับผมว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเลยทัศนศึกษาไปเข้าค่ายไปนู่นไปนี่เดินทางไกล ถามว่ารถพร้อมไหม รถที่พาไปเนี่ยพร้อมแค่ไหนเราก็เช็คไม่ได้ นะครับเพราะว่าเราใช้รถจำนวนเยอะบางทีรถจำนวนเยอะมาแล้วเราก็ไม่รู้ว่ารถคันไหนมันจะเกิดอุบัติเหตุเป็นอะไรเราก็ไม่รู้อันนี้เราก็ไม่รู้เราเข้าใจ มันเกิดขึ้นได้แต่ว่านะครับผมก็ว่าควรยกเลิกนะครับ ผู้ปกครองท่านใดเห็นด้วยก็ขอเสียงหน่อยนะครับ คนที่สูญเสียนะครับเป็นคนที่เสียใจที่สุดต่อให้คุณเอาเงินมากองสักสิบล้านยี่สิบล้านนะครับเขาสูญเสียครอบลูกของเขานะครับ ผมเข้าใจหัวอกทุกขั้นกัน ผมเห็นแล้วผมอยากร้องไห้ สงสารเด็กมากครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับฝากด้วยยกเลิกหรือไม่ยกเลิกแต่ผมอยากให้ยกเลิกครับสวัสดีครับ